บนรถเนี่ยผมเจอเนี่ยผมก็ผมก็ไม่เอาอะไรนะผมเอาช็อปมาแค่ตัวเดียว ผมก็ไม่แตะเนื้อต้องตัวคุณด้วยคุณถอดมาก็จบ
อ่า
อ๋อ
ผมไม่เอาเลยเลย แล้วสรุปตอนหลังผมก็มารู้ไอ้เนี่ยแม่งก็เป็นเพื่อนของไอ้เพื่อนผมอีกผมก็ต้องไปคืนแม่งอีก
คืนเขาด้วย
คืน ผมไปคืนถึงหน้าโรงเรียนเลยดีกว่า
อ
น่า
ผมไปถึงคืนถึงถิ่นเขาบ้านหน้าโรงเรียนเขาเลยดีกว่า
ืม
บ้านใหญ่เลยนะ
เออผมไปไก่กบสองคนเนี่ย
อ่า อ่าฮะ
ผมออกมาออกมาหลุดมากับครั้งสองคนแล้วไปเจอที่โหไม่รู้อะเต็มเลยเต็มเลยโหก็ยังบอกไอ้แฟรงค์เลยไอ้ทำไงดีวะไอ้แฟรงค์
ครับ
ไอ้แฟรงค์บอกไอ้เฮีย ลุยดิผมผมยังบอกลุยเฮียอะไรจัดมีอยู่สองคนโหแม่งยืนกันเป็นปานเลย
อ่า แล้วเป็นไง
ก็มีผมก็มีมีดอยู่คนละเล่มเอง
แล้วลุยไหม
อืม
ลุยตามแฟรงค์บอกเลย
เลย
ลุย
ไหม
อ่า
ก็บอกตายก็ตาย ผลผลสำเร็จ
ก็คือ
เขาไม่เอา
เราแหวกออกมาได้
เราแหวกมา
อ๋อ
ผมอยากให้พูดถึง
แล้วก็แหวกไปเสร็จปุ๊บไปถึงหน้าหมอชิด
ครับ อ่า
ไปยิงกับไอ้แฟรงค์อยู่สองคน ผมก็ไม่รู้ว่าโรงเรียนอะไรห้อยมาผมก็ขึ้นไปไอ้แฟรงค์สองคน ก็สู้เขาอีก
ตึกตักตึกตักกันไปอ่า
ก็ เยอะจังหวะพอออกมาเจอ โกดม
อ่าพี่ดมรุ่นหกแก๊งแปดสิบ
โกดม โกดม โกดมเขาเขานี่มาเขาก็จอ
อ่า นี่อีกหนึ่งตำนานนะอ่าหนึ่งตำนานรุ่นหก
เขาก็จอ เลยพวกผมกับไอ้แฟรงค์ก็ขึ้นไปเลย
ครับ อ่า
ฟัดเลย
ก็คือยืนสะกดให้เลย ที่เหลือ
พับเดียวแล้วก็เราก็ซัดเลย
อืม
สองคนแต่มันอยู่บนรถมันน่าน่าจะอยู่บนรถประมาณร่วมร่วมสิบยี่สิบคนน่ะ
ครับ
นั่นน่ะนี่ไอ้แรกไอ้แฟรงค์สะพายแร่งเขานี่
อ่าฮะ
รู้หลายหลายเหตุการณ์กับไอ้แฟรงค์อ่ะกับผมอ่ะ
ในความรู้สึกก่อนต้องบอกก่อนว่า
ในเจ็ดสีเขามาท้าผมต่อยผมตัวเล็ก
อ่า อ่า
ไอ้แฟรงค์บอกไม่ต้องกูเอง
อ่าแล้วใครจะต่อยเขาแฟรงค์นี่ความสูงประมาณร้อยแปดสิบได้ไหม
อืม
ได้
ตัวความสูงกับบิลลี่นี่ใครสูงกว่า
พอๆนะ
ถ้าความสูงก็พอกันนะ
เพราะมันพอนั้นมันไม่ได้อ้วนไม่อะไรกันขนาดนั้นมันสูงผอม
ใช่ใช่ใช่ผอม
บิลลี่เขาเรียกไอ้โย่งเมื่อก่อนอ่ะไอ้โย่ง
อ่าอ่า
บิลลี่ก็มาจากยานนท์
อ่าฮะ
แล้วก็มาก็มาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยก็
ใน
สนิทกันบิลลี่กับผมเนี่ยก็ค่อนข้างจะสนิทกันในกลุ่มสามสองก็โอเคเพราะว่าตอนนั้นผมกลับบ้านกับมันอยู่สองคน
อ่าฮะ ใน
อืม
ในในความรู้สึกและมุมมองของพี่ตี๋ก่อนกับแฟรงก์ก่อนว่าสไตล์ลีลาเพื่อนคนนี้เวลาบู๊เป็นไง
โอ้ยมันโหด
อืม
โหดแล้วไม่ทิ้งเพื่อนไอ้นี่นะไม่ทิ้งเพื่อนไม่ทิ้งแล้วก็ไม่หนี
ในใจ อ่า
ลูกบ้านี่ต้องยอม ยอมนะแฟรงค์เนี่ยลูกบ้านี่ยอมโอ้
อ่าคนนี้ตำนานแปดสิบ
ผมอ่ะไปกับมันเนี่ย ผมว่าใจตกไปอยู่ที่ตุ่ม
อ่าฮะ
อืม
มันก็ มึงมันก็บอกว่ามึงมึงมึงไม่ต้องกลัวตายก็เป็นตายก็ตายเป็นอะไรก็เป็น
อืม
อืม
ผมบอกโหมึงงั้นเลยบอกเออ ไหนๆก็ไหนๆแล้วไอ้เหี้ย มึงจะไปทางไหนเข้าไปข้างในมึงเข้าไปข้างในมึงก็ยังเจอ พวกบางคนชุดบางกลุ่มก็ยังไม่ได้ออกมา
ครับ
พวกเราตอนนี้ไปตรงไหนบ้างเราก็ไม่รู้
อ่าฮะ
ยังไงถ้ามึงยังอยู่ตรงนี้ มึงเลือกมึงเลือกอย่างเดียวคือมึงจะเอารอดหรือมึงจะเอาตาย
อ่าครับ
มีแค่สองอย่างก็ต้องเอารอด
อืม
ก็ต้องวัด
อืม อืม
มีทางเดียวคือต้องวัด ไม่วัดก็ไม่วัดเราก็ต้องไปวัดมีสองอย่างก็เหมือนอย่างที่พวกแปงพวกอะไรพี่ไปเจอก็ต้องวัดไม่วัดก็ไม่ไม่เราก็ไม่รอด
ค่ะ
อืม
ก็อย่างที่วีเคยเจอเคยเห็นนะไม่วัดก็ไม่รอดเพราะ
อืม อืม
ใครๆเขาก็
คือโดนแน่แหละ
โดนเขาไงเขาเอาเขาเอาอยู่แล้วเอาเขาไงเขาเอา
เรารู้อยู่แล้วว่าเราโดนแน่ๆเพียงแต่ว่าเราเลือกเอาว่าเราอยากโดนน้อย
อยากอยู่โดนเออ
อ่าหรืออยากโดนเยอะ
ถูก
ถ้าโดนน้อยก็ต้องแหวกให้ได้ออกมา
เราเราไม่ทำเขาก็ไม่ทำ ใช่
ถูกเขาไม่ทำเขาเขาก็ทำเราแล้วอีกอย่างถ้าเขาทำเราเราก็มีสิทธิ์เจ็บกับตาย
เขาทำเราใช่
ใช่
อืมใช่
ถูกป่ะ มันมีประเด็นมันมีประเด็นมันมีแค่ประเด็นนี้อย่างเดียวเพราะใครๆแม่งก็อยากเล่นอิน
เขาเอาตัวรอดนะ อืม
อ่า
อ่าผมพูดตรงๆเลยทุกสถาบันใครแม่งไม่อยากเล่นอินมั่ง
อืม อืม อืม
ทุกโรงเรียนแม่งอยากเล่นอินยิ่งยิ่งโจทย์กันงี้แม่งอยากเล่นอินนั้นน่ะไม่ว่าใครหรอกพูดกันตรงๆนะไอ้ที่บอกว่า ไป เล่นนู่นมาไปเต้นนี่มานะอะไรอย่างงี้นะนะ ผมบอกเลยไอ้ส่วนเสียเราก็มีส่วนเสียเราไม่ใช่ว่าเราจะได้หรืออะไรกับเขาอย่างเดียวผมไอ้เนี่ยโดนฟัน เนี่ยโดนฟันระเบิดปิงปองที่เนี่ยนี่ก็โดนไอ้ไอ้
โดนงานไหนฮะ
งานปีสามสี่ที่คาราบาวที่มาเล่นที่น้ำหลวง
อันนี้โดนไงฟันจำได้ไหมหรือว่ามันมั่ว
เด็กบ้านมันมั่วผมก็โดนจับด้วยเกมด้วยโดนกระทืบด้วยแล้วก็
อ๋อ
อืม
อันนี้กี่เข็มฮะเนี่ย
โดนระเบิดปิงปองด้วย
กี่เข็มฮะเนี่ย
อันนี้ไม่ได้เย็บ
ปล่อยหายธรรมชาติ
ผมว่าผ้าเออผมว่าผ้าพันเนี่ย ไม่ได้เย็บ
อืม สูตรสำเร็จโบราณแล้วเปล่าเอาขี้บุหรี่อัดอัดเงี้ยไม่ใช่นะ
ไม่ก็คือผมเอาเอาผ้าผ้าเนี่ยพันเพราะว่ามัน เลือดมันออกใช่ไหมมันทนไม่ได้แล้วตำรวจมันจับมันไม่ให้ผมไปหาหมอ
อ่าครับ อ๋อก็คือมันแห้งเองปล่อยแห้ง
แม่แม่งจับ แม่งจับผมกระทืบอยู่สนชนะสงครามอ่ะ
อ่าฮะ
โอ้โหเตะแม่งเตะผมยับเลยแม่งเตะผมยิ่งกว่าลูกบอลอีก
อ่า อ่าครับ
อืม
ธรรมดาเหรอครับ
อ่า
อืม
ก็ผมข้ามตอนนั้นมีเรื่องกับสาเกพวกเด็กสาเก
อ๋ออ่าฮะ
ก็เขาโดนผมเข้านี่
ครับ
ข้ามไปฝั่งนู้นเนี่ย เข้านี่
อืม
อ่าฮะ
แล้วก็ แม่งไปจับผมตามจับผมฝั่ง ไอ้โรงแรมรัตนโกสินทร์ใช่ไหม
อ่าอ่าครับ
เออนั่นนะแม่งไปลากผมมา
อืม
ข้ามไปฝั่งนู้นพวกเด็กขาเกพวกอะไรพวกนั้นไง
เรียนมาเนี่ย
เด็กเด็กบ้าน
ปีหนึ่งปีสองปีสาม
ตอนนั้นตีสามสี่ผมอยู่ปีหนึ่งนะ
อ่าใช่ใช่
สามสี่ผมอยู่ปีหนึ่งนะ
ตอนอันนี้คือเหตุการณ์ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
พอขึ้นปีสอง ความรุนแรงก็ มันน่าจะมากขึ้น พอด้วยความที่เราเริ่มเก่งแล้วเอางั้นเริ่มแก่ประสบการณ์แล้วอย่างนี้ว่ะ
เอางี้ดีกว่า เอางี้ดีกว่า ผมเป็นคนที่ ไม่ชอบไปหาเรื่องหรือไม่ชอบไปอะไรกับใคร
ครับ
ถ้าไม่มาหาผมหรือว่าถ้าไม่เจอโจทย์กันจริงๆกับผมก็ไม่ค่อยไปยุ่ง
ไม่ยุ่ง
ไม่ยุ่ง
อืม
ผมเจอทุกโรงเรียนที่บางครั้งเนี่ยผมสามารถที่จะทำเขาได้ผมยังไม่ทำเขาเลย
อ่า
เพราะผมถือว่า มันไม่ให้แบบโจทย์เราจริงๆหรือเป็นอะไรที่บางครั้งอ่ะ
อืมอืม
คือคือเอางี้เรามองมุมกลับ สมมุติ ผมเรียนสถาบันนี้ซึ่งบางครั้งเรา เราก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีเรื่องกับเรา
ครับผม
ผมเป็นคนแบ่งแยกนะ
อ่า
ไม่ใช่ผมไปทำคนมั่วนะ
อืม
ผมไม่มั่วเพราะอะไรรู้ไหมเพราะหนึ่งผมต้องย้อนกลับมามองตัวเองว่าถ้าผมไปเรียนสถาบันนี้แล้วแบบผมก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องหรือไม่ได้ไป อะไรกับเขาเนี่ยคือผมมาเรียนเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ไปทำเขาแล้วสักวันหนึ่งถ้ามันย้อนกลับมาหาเรา
ครับ
เราก็จะมีความรู้สึกว่าไอ้เหี้ยกูก็ไม่ได้เกี่ยวกูก็ไม่รู้เรื่องกูมาเรียน
อื
อืม
คือผมผมแยกแยะนะผมไม่ได้แบบไปทำใครเขาบางครั้งเจอ
ม คือถึงจะเรียนที่นี่ก็เหอะแต่ถ้าสมมุติว่าเดินสวนกันแล้วคุณไม่ออกอาการกับผม
นู่นนี่นั่น ไม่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  ไม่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 ผม
เราก็ไม่เราก็ไม่ทำ
ผมก็ไม่ยุ่งเลย
ก็ไม่ยุ่งผมไม่ยุ่งผมไม่ยุ่งเลยคุณไม่
เออเราก็ไม่ท
เออ
ออกอาการผมไม่อะไรเลยถึงเนี่ยเดินดังกวสเนี่ย ผมขึ้นไป บนรถเนี่ยผมเจอเนี่ยผมก็ผมก็ไม่เอาอะไรนะผมเอาช็อปมาแค่ตัวเดียวผมไม่แล้วไม่
อ่า
ขอแค่ช็อปตัวเดียว
อ่า
ผมก็ไม่แตะเนื้อต้องตัวคุณด้วย
อ่า
คุณถอดมาก็จบ
ำอ๋อ
ผมไม่เอาเลยเลย
อื
แล้วสรุปตอนหลังผมก็มารู้ไอ้เนี่ยแม่งก็เป็นเพื่อนของไอ้เพื่อนผมอีกผมก็ต้องไปคืนแม่งอีก
ม คืนเขาด้วย
คืน
อ๋อคืนด้วย
โอเค
ช็อปนั่นเขาก็คืนช็อปพวกผม บ้านนู้นผมก็คืน
อ่าคือคือถ้าขอให้เป็นเพื่อนกันเถอะ
ผม ผมไปคืนถึงหน้าโรงเรียนเลยดีกว่า
อ
น่า
ผมไปถึงคืนถึงถิ่นเขาบ้านหน้าโรงเรียนเขาเลยดีกว่า
ืม
บ้านใหญ่เลยนะ
เออผมไปไก่กบสองคนเนี่ย
อ่า อ่าฮะ กบกบกรมชนเนี่ยนะอ่า
ใส่เสื้อ อ่าผมไปกับสองคนเนี่ย
ครับครับ
กับ พวกผมก็เล่นมาเขาบอกให้เนี่ยผมก็เลยไอ้เหี้ยของพวกกูนี่หว่าผมก็เลยคุยไอ้กูขอคืนไว้
อ่า
กูขอคืน
ก็เอาไปคืนเลย
อีกวันหนึ่งผมก็ไปกับกบสองคน
ครับ
ตอนแรกมันนึกว่าผมเด็กเด็กศิลป์เด็กอะไรพวกนี้ไงผมไปนั่งอยู่นั่งเรียนเขาสองคน
อ๋อ
แต่ผมก็เขียนอินข้างหลังตัวข้างหลัง
เฮ้ยโอ้โหไม่นี่ไม่กลัวโดนเลยนะพี่ตีเราเนี่ยนะ
ผมก็เขียน ผมก็เขียนอินเนี่ยอินทราสามสองข้างหลัง
อ่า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 
เขียนเมจิกเมื่อก่อนมันใช้รถติ้งไง
อ่าครับ
ก็เขียนอินสามสองไปนั่งอยู่นั่งดีใจนั่ง
ครับ
พักเดียวพวกเขาออกมาเด็ก
อะไรอ่าอ่า
เพียบเลยออกมาเข้าไปคืนคุยกันก็ไม่มีอะไร จบ
ก็คืนไป
เคลียร์
เขาก็ไม่ทำอะไรเรา
ไม่ทำ
อ่า
เพราะว่าคนที่เนี่ยก็เป็น
อืม
ไอตัวช็อปที่ได้มาก็เป็นเป็นของเพื่อนผมเอง
อ๋อ
เด็กบ้านเดียวกันด้วยซึ่งผมก็บอกไอ้กูขอนี่ของเพื่อนกู
อ่า คือเราอ่ะเราอ่ะไม่รู้หรอกเหตุการณ์ที่เล่นกันมาอ่าแต่มาเรามารู้ตอนว่าอ้าวไอ้ห่าพวกกันไปเล่นมาเราก็เอาไปคืน
ถูกผมก็คือคืน คืน
อืม
ซึ่งตอนนั้นตอนตอนนั้นพวกผมกับนู่นไม่เคยมีไม่เคยมีเรื่องกัน
ยังยังตอนรุ่นรุ่น
ไม่เคย ไม่เคยพวกผมไม่เคยมีเรื่องกันเลย
รุ่นเก้ายังไม่มียังไม่มีปัญหา
ไม่เคยเลยไม่เคย
อ่าพอมามารุ่นสิบรุ่นผมเนี่ย
อืม
มามีกันตอนใกล้จบ
อืมไม่เคย
แล้วพอสิบเอ็ดสิบสองรุ่นสุดท้าย วี พี ใส่กันระเนระนาดเลย
ผม ผมยังไปช่วยเขา ซัดช่างกลเลย
น่า
บนบนบนคลองอ่ะ
อื มโอ้โห แล้วตอนนี้ยังเป็นมิตรกันอยู่ยังเป็นมิตรกัน
เป็นเป็นเป็นก็ทุกวันนี้ก็เตะบงเตะบอลก็คุยกันไม่เคยไม่เคยมีอะไร
ครับ
เพื่อนผมเพื่อนผมอะอยู่บ้านอยู่ที่นั่นหลายคนเยอะรุ่น
อืม ครับ
ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าอะไรเงี้ยหลายคน
นี่เป็นรุ่นปวชรุ่นสุดท้ายนะ
ใช่
อืม
ใช่เพื่อนผมนั้น
ครับ
ก็เด็กกรมชลทั้งนั้นน่ะที่เนี่ยน่ะก็ที่เอาไปก็เพราะที่เอาไปคืนก็เพราะ
กรมชลนี่ต้องบอกว่า
ก็ที่เอาไปก็เพราะ
ศูนย์ร่วมเหมือนกันนะ
ก็เพราะที่เอาไปเอาไปเนี่ยก็เพราะเพื่อนถึงเอาไปคืนเพื่อนเพราะไม่อยากให้มีปัญหา
อืม
อืม
คือเราเราเราอ่ะเราไม่อยากจะมีปัญหา
ครับ
เพราะหนึ่งศึกเราหลายด้านอยู่แล้วเราจะไปสร้างศัตรูเพิ่มเพื่อ
อืม
เป็นมิตรดีกว่า
ถูก
อืม
ผมยังเคยขอยืมของก็ใช้เลย ขึ้นมาด้วยกันเนี่ยผมบอกไม่ต้องเดี๋ยวเขาซัดให้เอง
น่า อ่า
อืม
เขาก็ซัดให้นะ
อ่า
จริง
โอ้โอเคนะ
ไม่เคยพวกผมไม่เคยและอย่างเล็กที่พูดอ่ะ หนึ่ง ผมยึดมั่น เพื่อน มากกว่า
ไม่ใช่สถาบัน
ไม่ใช่
เพื่อนเป็นหลัก
เพื่อนเป็นหลักอืม
เพื่อนเป็นหลัก แต่ถ้านอกเหนือจากนั้น อีกเรื่องหนึ่งใช่ถ้า
เรื่องหนึ่ง
อืม
ผมมานั่งกินเหล้าอยู่กับเพื่อนที่บ้านอย่างเงี้ย
ครับ
ผมจะไม่เคยคุยกันเรื่องสถาบันอะไรก็แล้วแต่ไม่เคย
อ่าอ่าอ่า
ถอดเสือถอดเสื้อถอดออกให้หมดนั่ง
อืม
คือให้เกียรติกัน
กินเหล้าใช่ผมไปนั่งกินเหล้าอยู่บ้านพวกผมอ่ะ
อ่า
เด็กประชาชื่นอ่ะ โหเต็มบ้านเลยผมก็
อ่า
อืม
ตอนนั้น ผมอยู่ปีสองแล้ว
ครับ
ผมก็นั่งผมก็เจอหมดอ่ะไอคนที่เคยมีเรื่องกันน่ะบางคนไม่พอใจหรืออะไรก็แม่งก็ แม่งไม่พอใจแม่งก็แบบออกอาการเงี้ยแต่เพื่อนผมก็บอกว่าถ้าไม่พอใจอันนี้เพื่อนกูทุกวันนี้ผมก็คบกับเขาอยู่
อ่าอ่า อ๋อ
อืม
ก็ถือว่าโอเคนะ
อ้าวผมไปผมไปเจ็ดสีผมเจอเขาผมรอดนะกับคนเนี้ย
อ่า อืม
ผมเดินไปเต็มยศเลยนะวันนั้นน่ะ โถแม่งชื่อแม่งหันมามองผมตาเดียวจะแดกจะแดกผมให้ได้เนี่ย
แต่เพื่อนคนนี้
เขาบอกเขาบอกเขาทักผมเลยเฮ้ยตีมาใครบอกมาคนเดียวหลุดมา
อ่า
พักเดียว เดี๋ยวเจอข้างในวันนั้นผมอยู่กับอาจารย์แดงสองคนในเจ็ดสีที่อาจารย์แดงโดนเตะ
อ่าอ่าอ่า จันแดงแปดสิบอ่า
<laughs> ก็ตอนหลังพวกเราตามเข้ามา
จันแดงนี่
ก็คนที่ทำก็คนที่เตะก็ ที่มีเรื่องอาจารย์ก็ก็เพื่อนก็เพื่อนผมว่าคนนี้เลยแหละ
อ
อ๋อ
ื ม
โอ้โหมันฟังดูมันก็วนๆอยู่แค่นี้นะ
ถูกแต่พอผมไปกินเหล้าบ้านเขาไปอะไรเขาเพื่อนเขาไม่พอใจเลยผมเขาผมไม่ไม่ได้ผมไม่ได้ออกออกอาการผมว่านิ่งเขาก็บอกว่าถ้า
อ่า อ่า
เพื่อนกูมาบ้าน ก็ถือเป็นเพื่อนกูถ้าเพื่อนถ้ามึงไม่พอใจมึงก็กลับไป
อืม
เพราะนี่เพื่อนกู
อืม
ผมยกนิ้วให้เพื่อนพี่ตีเลยสุดยอดนะชื่อมึงนี่สุดยอดจริง
ประมาณนั้นประมาณนั้นเลยนะเพราะทุกวัน เพราะประมาณเพราะทุกวันนี้ผมก็ยังคุยกันอยู่
อ่าอ่าอ่า
พวกเนี่ยพวกไปดูพวกอ้นถาปัดพวกอะไรพวกนี้คองปาเนี่ยเนี่ยชุดเนี้ยเนี่ยเนี่ยเพื่อนผม
นี่ชุดรุ่นเก้ารุ่นเก้ารุ่นสิบ
เขาน่าพวกเพราะชุดนี้เขาออกมาจากยันนนกันเยอะส่วนใหญ่
รุ่นเก้ารุ่นเก้ารุ่นสิบประมาณนี้แหละอ๋อโอ้
ประมาณประมาณ นะประมาณนั้น
ยกนิ้วให้ครับเยี่ยม
นะแล้วก็จะมีหลังๆก็จะมาที่ทำงานอยู่กับผมก็มีเด็กประชาชื่นก็มีหลังมีอะไรเงี้ยหลายๆคนที่
อ่าอ่า
ร่วมงานกันอยู่นะตอนนี้
ทุกวันนี้นะ
ครับ
อ่าฮะผมถามพี่ตีหนึ่งเรียนมาเนี่ยสามปีเนี่ย เคยโดนส้นตีนไหม
ไม่ต้องถามว่าโดนไหมดีกว่าต้องถามว่าเอาชีวิตรอดกลับมา
อ่า ผมอยากฟังตอนพี่ตีโดนมั้ง
มันก็มีนะโดนโดนโดน
เป็นยังไงอารมณ์แบบเหตุการณ์ไหนที่โดน
โดนโดนต่อยโดนเตะโดนชกอะไรมันมันมีอยู่แล้ว
มันก็ต้องมีเนาะ
อ่า
มันมีอยู่แล้วโดนฟันก็มี
มันก็ต้องมีใช่
อ่าโดนฟันอะรู้แต่แบบเคยโดนแบบโหสหบาทาไหมแบบตุ๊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 บแบบ
อืม นะ
ไม่เคย
ย่ำเลยอ่ะ
ไม่เคย
ถือว่าโอเคนะ
เล่นเขาก่อน
อ๋อ
อ๋อ
มึงจะมาเล่นกูก่อนไม่ได้เฮียมึงเล่นกูคง
อ่า
ชิงกันก่อน
ตายเลยถูก
ชิงก่อนชิงก่อนได้เปรียบ
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เคยเคยเคยโดนยิงไหม
เคยแต่ไม่โดน
อืม
โดนเทเวศ วันนั้นอาจารย์อะไรอยู่อาจารย์ อะไรวะจำจำดำชื่ออะไรจำไม่ได้ละ
คือไปโดนแถวเทเวศ
อ่าโดนแถวเทเวศ
รู้สถาบันไหม
รู้แล้วก็ไปเอาคืน
อ
อื
ื
ม
ม
แล้วก็เข้าไปเอาคืนก็ยังมาบอกพวกสามเก้าเลยบอกให้เนี่ยว่าเช้าเนี่ยมาเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยอ่าไม่เป็นไร มันก็ไปเอาคืนกันปุ๊บ
แต่ไม่โดนนะ
แค่นั้นเองเนี่ยเออ
คันเนี้ย ตอนพอพี่ตีปีสามไหมเรียนถึงปีสามไหม
ถึงครับจบ
พี่ตีเรียนปีสามเนี่ยปีหนึ่งเข้ามาพี่ตีมีวิธีบิ้วยังไงสูตรเดิมเหมือนที่เราโดนไหม
ไม่
พี่ตีทำไงอ่าสมมติปีหนึ่งเข้ามาใหม่ฟับ
ไม่ไม่ผมผมจะไม่ค่อยไปยุ่งส่วนใหญ่ก็ให้พวกปีสองมันจัดการเอา
อ๋อ
ให้เขาบริหารจัดการกันเองผมไม่ค่อยไปยุ่งเต็มที่ถ้ามึง
อ่าอ่า
ถ้ามึงโดนหรือมึงอะไรมาเงี้ย ก็เดี๋ยวมาคุยกันว่ามึงอะไรยังไงก็ค่อยไป
อ่าอ่า
เรารู้ตรงไหนตรงไหนแล้วก็ไปค่อย
ไม่มีว่าให้ลงไปคนเดียวเหมือนที่พี่ตีโดนนะ มีไหมมีไหม
รับน้องอย่างเงี้ย
มันก็มี
อ่า
อ่า
พวกเกือกม้าโดนกัน
อ่า
อืม
พวกเกือกม้าพวกอะไรพวกนี้นั่นโดนกันหลายคนไม่ใช่ว่าโดนไม่ใช่ว่าอะไรมันโดนกันหลายคนแต่ส่วนใหญ่
อืม
ผมใช้พวก นั้นเขาบริหารกันจัดการกันเอง
อื
เพราะว่าเราเราไม่ได้เข้าไปยุ่งอะไรตรงนั้นแล้วไง
ม อ่าฮะ
เราก็เพราะตอนนั้นมันอยู่ผมช่วงฝึกงาน
ครับ
ผมไม่ฝึกงานเขายังจำผมได้เลย
โจทย์อะนะ แล้วมีปัญหากันไหม
มีดิ
ใส่กันเลยเหรอ่ะ
โดนอะไรผมอ่ะ
จริงเหรอ
<laughs> ทิ้ง
ผมขอฟังหน่อยขอฟังหน่อย
แล้วก็อันนี้
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ไปฝึกงานที่ไหนวะกลับมาจากบางกะปิ
อ่
ครับ
ไปฝึกงานอยู่ซอยร้อยหนึ่งทับหนึ่ง
า
ครับ
โอ้โห แบบเต็มเลยอะไรเต็มมา
อ่า
ขึ้นมาบนรถ จะโดน บอกให้อินนี่หว่า กูมอง ใครวะอินกูมองใครวะ
หลังจากสิ้นเสียงแบบกระจุย
โอ้โหลงรถทำไม่ทัน <laughs> ทิ้งหมดเลย
ไม่ทรงวิตีนะจำง่าย
แล้วผลผมมันก็ยาวอยู่อย่างเงี้ย
อินเนี่ยโดยมากเนี่ยผมจะหยิกหรืออยากโศกแต่พี่ตีเนี่ยผมบ๊อบตรง
อ๋อบ๊อบตรง
ผมเนี่ยผมบ๊อบสลวยสวยเก๋เดี๋ยวมีรูปให้ดู
ค่ะ อ่า
รูปผมผมสวยกว่าคุณนะผมบอกเลย
อ่าจริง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 ๆผมเงา
อืม
นี่นี่เนี่ยเป็นไม้บรรทัดเลย
ผมบ๊อบ อ่าผมตรงผมตรง
ผมตรงนะอ่า
จำง่ายจำง่าย
จำง่ายใครก็เห็นจำไปเดินบนคลองกับแม่เนี่ย กับแม่กับพ่อเนี่ยนั้นตอนนั้นเรียนจบแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
พวกยังขึ้นมาชี้หน้าลงคลองเลย
จริงเหรอ
จำง่ายอ่ะ
บอก
อุ้ยถ้าไม่ไปกับแม่ผมว่าเป็น
อืม
โดนตีนอีก
โดนแน่เลย
อ่
เออ
<laughs> โดนตีนอีก
า
โอ้โห
ไปเดินลงคลองกับแม่กับพ่อน้องเนี่ยพาแม่ไปกินข้าวเดินไปชี้หน้าผมบอกเฮ้ย
ครับ
มาไงเนี่ย บอกอะไร
อ่า
บอกผมบอกว่าอะไร กูมากับ
มากับแม่อ่า
พ่อแม่กูไอ้สัตว์
อ่า
แล้วก็อ่าไม่เป็นไรมันก็มันก็นี่สวนก็ลงบันไดผมขึ้นมันลงเนี่ย
อ่าอ่า
บันไดเลื่อนน่ะ แม่ก็ถามแม่กลับมาแม่ก็ถามผมนะนี่ใครเพื่อนบอกเปล่าแม่โจทย์ตบแม่เขาบอกต่อไปมึงไม่ต้องไปไหนกับกูแล้ว
เหรอ อ่าคือกูกลัวเออ
เออเขาไม่ต้องไปไหนกับกูแล้ว
โอ้
เขา พ่อผมเขายังบอกเลยว่าลื้อไปเรียน หรือลื้อไป ทำอะไรพ่อผมเป็นคนจีน
อ่าครับ
หรือไปเรียนหรือหรือหรือไปทำอะไร
อืม
กูอัวเห็นเพื่อนลื้อมาที่บ้านเนี่ยเมากันมามีดบ้านหายแม่บอกเช้ามามีดกูหายทุกวัน
อืม มีถ่ายด้วย
อ่าอ่าอ่า
มีดหายทุกวันไอ้บิลลี่ไอ้พวกเนี่ยไปนอนอยู่บ้านบอกว่าพวกนี้ไปกลับมามีดหายทุกวันมีดทำคงทำครัวหายทุกวัน
อ๋อ ไม่ถ่าย อ่า
อ่า
โอ้โหแล้วขึ้นไปบนห้องไปเจออะไรบ้างเนาะเจอกัญชาเต็มโอ้
หมองกงหมองกาวเยอะแยะหมด
ตัวเตอเต็มเปิดเลยบนห้อง
อ่า
ยุคนั้นพี่ตีชอบอะไร
โอ้ผมลงกาวกับดูดเนื้อนี่แหละ
อุ้ย
อ๋อ
นี่ของชอบเลยนะ
เพลินเลย
สายสายดึงอะ
เพลินดิ
โอ้โห
ดมกาวดูดเนื้อ
สายดึงนะ
โอ้นี่ทั้งแก๊งเลยบิลลี่ด้วยบิลลี่ด้วยบิลลี่นี่ก็ตอนดึงเหมือนกัน
อ๋อ
มีโรยบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยอ่าประมาณนั้นก็คือนั่นแหละชีวิตวัยรุ่นสนุกดี
อื ม ค่ะ
อ่าฮะ
ผมพูดตรงนะเอาตัวรอดมาได้ทุกวันนี้นะผมว่าถือว่าโชคดีแล้วนะไม่
ครับ
ใช่ค่ะ
ว่าใคร
อ่าฮะ
อืม
ไม่ตายหาไม่ติดคุกก็ถือว่าโชคดีแล้ว
อืมใช่
พี่ติเรียนจบอินแล้วไปต่อไหน
ผมไม่ได้เรียนมาสิบปี
เหรอ
หยุดเรียนมาเลยสิบปีเพราะตอนนั้นออกไปก็ไม่ได้ไม่ไปเรียนที่ไหนเขาก็ไม่รับ ก็
อ่าฮะ
อืม
เลยไม่เรียนแม่งเลย
อืม
อ่ะแล้วก็คือเลิกเลย
แล้วก็แล้วก็ เกิดก็ยังไปไปมามาแวบไปแวบมาบ้างอะไรเงี้ยแต่หลังๆก็หาย
ครับครับ
ผมกลับมาเรียนต่อปวสตอนช่วง ให้หลังสิบปีอะ
เอ้าทำไมอยู่ๆนึกอยากมาเรียนฮะ
อนาคตจะหมดแล้วไง
อืม
อ๋อแสดงว่าหลังจากสิบปีเราคิดได้แล้วโอ้โห
อัน
อะ
ช้ามากเลยพี่ตีเนี่ยโอ้โห
อายุยังได้อยู่ไง
มาถึงนี้ไม่สาย
อนาคตอนาอนาคตกำลังจะหมดแล้วไงอนาคต
อ่า
เออ
กำลังจะหมดกำลังจะดับวูบแล้วไง
หนังจีนหนังจีนนะหนังจีนเลย
อนาคตกำลังจะดับวูบก็เลยกลับมาเรียน
ไปเรียนที่ไหนฮะตอนนั้น
ตอนหลังกลับมาเรียนอยู่มหาลัยปทุมธานีแล้ว
ครับ
นั่นแหละก็กลับมาเรียนที่ สี่ปีกันเรียนมากมาเลยสี่ปีจนจบ
อืมก็คือจบปริญญาตรีเลย
โดนเด็กเรียนมากเลยนะตอนนั้นเด็ก
อื
อ่า
เรียนมากเลยไม่ยุ่งกับใครเลยไปกลับโรงเรียนไปกลับ
ม
โอ้
เหล้ายาปลาปิ้งไม่คุยไม่คบหาสมาคมกับใครเลยไปเรียนกลับอย่างเดียวเรียนอย่างเดียว
เรียนอย่างเดียว เรียนอย่างเดียว
สิบปีแล้วพี่ตีตอนนั้นแก่แล้ว
ใช่ นี่จะห้าสิบอยู่แล้ว
อ่าถึงบอกว่าตอนนั้นแต่หมายจะคิดคิดช้านะต้องสิบปีถึงกลับไปเรียน
อืม
โอ้ยช่วงนั้น
เนี่ย
ช่วงนั้น
ไม่หรอกอาจจะเป็นว่าไปหาไปทำงานไปทัวร์ไปนู่นไปนี่มัน
ไม่พวกนั้นผมทำงานทำงานด้วยแล้วก็ไปต่างจังหวัดไปนู่นไปนี่คือแบบ
เออ
ชีพจรรองเท้าอ่ะใช่
มันไม่ได้อยู่กับที่อ่ะอ่าไม่ได้อยู่กับที่
ไปอยู่เพชรบุรีมั่งไปอยู่ เอ่อประจวบมั่ง
ครับ
ไปอยู่ระยองมั่ง
ครับ
ไปอยู่เอ่อภูเก็ตมั่ง
อ่าฮะ
กระบี่คือผมทำงาน แบบ เป็น เหมือนกับว่าเขา รับเทพวกฐานโทรศัพท์ของพวกดีแท็กพวก เอ เอส อะไรพวกนี้ไง
อ่าครับครับ
เออนั่นแหละนั่นก็ไปก็ไปเขา
อ๋อ ชีวิตที่ผ่านมานี่มันนะผมว่ามันมันไหมความรู้สึก
แล้วแต่คนแล้วแต่แล้วแต่คนชอบไม่ชอบ
อ่า
แต่ผม เป็นคนที่แบบยังไงก็ได้ไง
ครับ
คือเพื่อนไปไหนกูก็ไปกับเพื่อน แต่ว่าผมไม่ได้ตามเพื่อนตลอด
อ่าครับ
ค่ะ
ถูกว่าผมไม่ได้เป็นคน
อืม
ด้านผมผมไม่ชอบตามเพื่อนหรือตามใครแต่ถ้าผมไปคือผมอยากไปถ้าผมไม่อยากไปผมก็ไม่ไป
อืม
อื
อื
แค่นั้นเอง
ม
ม
ต่อให้เอาช้างเอาม้ามาลากเอาอะไรมาลากถ้าผมไม่ไปผมก็คือผมก็ไม่ไป
เราก็ไม่ได้ตาม
ครับ
ไม่ไปเพราะว่าอะไรรู้ว่าเพราะหนึ่งบางครั้งเรา
เพื่อนใช่
เรามองว่าไปนั่งกินแต่เหล้านู่นนี่เนี่ยบางครั้งมันก็ไม่ใช่เรื่องอะ
อ่า
นอนอยู่บ้านดีกว่า
อืม อืม
หรือว่าไปทำงานดีกว่าหาตังค์อะไรดีกว่า
แล้วเป็นไงฮะช่วงนี้ปัจจุบันนี้เป็นไงพี่ตี
ก็ทำงานครับทำงาน
ค่ะ
ตอนนี้ทำงานอยู่บริษัทก็มั่นคงอยู่พอสมควร
ทำ ทำตรงกับสายเรียน
อืม
ก่อสร้างครับตรงกันฮะตรง
มาไหม ก่อสร้างเหมือนกันเหรอ
ก่อสร้าง
ก่อสร้าง
อื
ตรงฮะตรง
ม ก็ถือว่าโอเคนะได้ได้ทำกับสายงานที่เรียนมา
ครับ
ถือว่าตรงเลยอ่ะ
ครับ
เพราะหลายๆคนที่ผมไปเจอมาเนี่ยไม่ค่อยตรง
ก็ ก่อสร้างนะมันก็อินก็ก็คือเราแหละเราก็คืออิน
อ่า ครับ ทุกวันเนี่ยทุกวันเนี่ยแน่นอนละก่อสร้างเนี่ยเจอแน่ไม่ว่าจะเป็นถาปัดเอยอะไรเอยงานไฟฟ้าเจอโจทย์แล้วเป็นไงเคยเจอโจทย์ในอดีตแล้วมาเจอกันทุกวันนี้ไหม
อินก็มีแต่ก่อสร้าง ก็ไม่มีอะไรนะทุกวันนี้ก็ทำงานร่วมกัน
แล้วฮะ
ครับทำงานร่วมกัน
อืม ยังดีลงานด้วยกันได้นะ
เป็นลูกน้องผมด้วยซ้ำไป
อ่าฮะ
อืม
ก็ไม่มีอะไร ไม่เคยไม่เคยไม่เคยนี่
ไม่เคยเอ่ยถึงเรื่องในอดีต
ไม่มีไม่มี
อื
ไม่มี
อ่า
ม
ไม่มี
ไม่พูดไม่รื้อฟื้นด้วย
ไม่มีไม่เคยไม่เคยถามเลยดีกว่า
อ่า อ่า
ไม่เคยพูดเลยทั้งทั้งที่เรารู้กันอยู่แล้วแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะเป็นรุ่นน้องเรา
อื
ผมจบมาแล้วเขามาอย่างเงี้ย
ม มันไม่ทันกันอ่ะอ่าแต่คืออย่างน้อยคือ
ไม่ทันเรา ผมไม่เคยพูดไม่เคยถาม
พอมานั่งกินมานั่งอะไรแล้วไม่รื้อฟื้นไม่พูดถึง
ไม่เคย ไม่เคยคุย
ไม่มีมาขิงมาบัฟ
ไม่มีไม่มีไม่มี
อืมโอเค
อืม
ไม่มีออกจากปากแม้แต่คำเดียว
สุดยอดสุดยอด
ทุกวัน
อืม
สุดยอด
นี้ไม่เคย
อ่า
กินเหล้าก็คือกินเหล้าไปเที่ยวก็คือไปเที่ยว
ครับ
จะคุยกันก็คือเอ้ย มีงานตัวไหนที่สามารถ support ได้มั่ง
อืม
ค่ะ
หาตัวนี้ทำได้ไหมอันนี้จะหาเงินได้ไหมอ่าแค่นั้น
เอื้อกันดีกว่าเออเป็นเรื่องของการเอื้อกันหาเงิน
ถูก ใช่ประมาณนั้น
อ่าแบ่งปันกัน
ไม่มีไม่มีมาคุยเรื่องสถาบันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นมาคิดเล็กคิดน้อยหรืออะไรไม่เคย
อ่าฮะ อ่าฮะ
เพื่อนผมทุกคนมันจะรู้จักนิสัยผมดีไม่เคยแล้วผมก็ไม่เคยไป
ครับ
มันก็ไม่เคยมาพูดเรื่องเรื่องถึงเรื่องพวกนี้กับผม
ครับ
เพราะผมไม่คุยเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
อ่าฮะ
นอกจากว่าจะถามว่าเอ้ย ตอนนี้ทำงานอะไรวะเงินเดือนเท่าไหร่มีนู่นนี่ไหมมีอะไรแบบอะไรเงี้ยอ่าแค่นั้น
เผื่อช่วยเหลือกันนะที่ถามนี่คือช่วยเหลือกันเผื่อมีช่องอะไรอย่างเงี้ยว่า
ใช่ใช่ ใช่ไม่เคย
อืม
ไป
ไม่เคย พวกผมไม่เคย
ตอนเรียนเนี่ยด้วยความที่ รูปหล่อผมยาวผมถามจริงช่วงนั้นเนี่ยหญิงเยอะไหมสมัยเรียน
เมาว่ะ
เมา
สายเมา
ผมเมาอย่างเดียวว่ะ
ไม่เอาเลยหญิงไม่เอาเลย
ไม่ค่อยยุ่งอ่ะ
พาณิชย์ในอุดมคติอะพาณิชย์อะที่ชอบมีไหม
<laughs>
โอ้ผมชอบเด็ก บี บี ซี แล้วก่อนนะกรุงเทพ
จริงเหรอ
อื
อ่าวันนี้มาเคยมาผมเคยมา
ม
ผมมา
ถึงบีบีซีนะ
เออผมไปนั่งเออผมไปนั่งเรือผมไปผมไป
อุ้ยตีนเต็มเลยนะแถวนั้นนะ แล้วเป็นไงฮะ
โอ้ไม่ไม่ไม่เจออะไร
ไม่เจอนะ
ไม่มีอะไรด้วย
จีบติดไหมถามถึงบีบีซี
โอ้เขาเห็นเราเขาเขาก็กรี๊ดนะ
นี
ว้
เนี่ย
่อ่ะ
หน้าขาวผมบ๊อบ
าว อ่ะ
ผมบ๊อบ
รูปหล่อรูปหล่อรูปหล่อผม
ยาวนะเ
นี่อ่
แซวพี่ตีนะอ่าเพราะว่าผม
ออนะ
านี่
เรียนต่อตีพี่ตีอ่า
ไปเดินนะเด็กบี บี ซี เขาโอ้วิววิววิว
กรีด
ว้
อ่
วิวอ่า
า
า
อย่างนี้อย่างนี้อย่างน้องเนี่ยโอเคไหม
โอ้ยอย่างนี้ถ้า
นี่สยามธุรกิจนะ
โอ้ยไม่ได้ครึ่ง บี บี ซี
อุ้ยโอ้ย
อ๋อ กลับบ้านละ
เดี๋ยวทัวร์ตามสยามธุรกิจสักคนมานั่งดีกว่า
กลับบ้านละ
นี่แสดงว่าชอบ บี บี ซี มากเป็นพิเศษ
พวกผมไม่แตะเนื้อต้องตัวด้วย
อ่าอ่า
อืมอืม
บี บี ซี เป็นสถาบันในดวงใจสถาบันเดียวของสมัครของพี่ตีเลย
ไม่หรอกผมก็พูดไปงั้นแหละแต่ถามว่าที่ผมไปผมชอบการแต่งตัวเขาสไตล์อะไรเงี้ยเขาน่ารักอ่า
อ่าก็น่ารักก็น่ารักก็น่ารักอ่
อืม
ขาวหมวย
า
แล้วสยามไม่ผ่านผ่านตาเลยเหรอ
อะไรเงี้ยชอบ ไม่ไม่เคยไปเลย
เด็กๆนะเด็กๆนั่นน่ะ
ไม่เคยไปนะ
ไม่รู้ด้วยเอาให้ตายนะผมไม่รู้นะว่าสยามธุรกิจว่า
อ่า
ใช่ค่ะชุดชุดปออะ
ผมยังผม ผมยังไม่รู้เลยว่าโรงเรียนตั้งอยู่ตรงไหนทุกวันนี้
ใกล้ๆกัน
ไม่รู้จริงนะ
อยู่แถวไอ้ไงประตูน้ำไง
อืม ประตูน้ำ
ไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่เคยผมไม่รู้
คือซอยเขาเล็ก
ผมเห็นผมเห็นไอ้ชุดสีน้ำเงิน
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ผมไม่รู้หรอกว่าโรงว่าโรงเรียนผมไม่รู้
หน้าอินทา
ๆซอยเข้าเล็กๆแต่ไม่ไม่แต่คือโซนโซนบ้านพี่ตีไม่อยู่โซนละแวกนั้นไง
ผมไม่รู้ผมไม่รู้จริง
ค่ะ
ไอ้ละแวกไอ้ละแวกนั้นที่จะรู้คือพวกที่ไปทัวร์เสาวรีบ่อยๆพวก
เราไม่ได้ไปบ่อย
อ่
นั้นจะรู้อ่
อืม
า
า
ส่วนใหญ่ผมไปถึงเสาวรีเสร็จปุ๊บกินเหล้าอยู่แถวเสาวรีมั่งข้ามมาตรงสะพานหัวช้างมั่ง
อ่าฮะ
ไปกินเหล้า อะไรเดอะล็อก
อ่าเดี๋ยวล็อกเดี๋ยวล็อก
ครับ
เดอะล็อกที่เขาไป
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
พวกนี่เขาไปกินกันบ่อยมากพวกสยามอะไรเขาว่าเนี่ยอ่าพวกนี้เขาไปนั่งกินอ่านั่นแหละนั่งกินเหล้าแล้วข้ามไปเอเชียไปตีหม้อเข้าไปโรงแรมเอเชีย
บีบีซีอะไรก็เยอะตรงนั้น อ่
อ่า
ไปตี
า
อ่า
กะหรี่นั่นแหละกลับ
อ่า
อ่า
อืม
สุดยอดจริงเลย
ไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรมากชีวิตผมมีแค่นี้
เป็นไง
ล็อกผับใช่ใช่ค่ะ
เออล็อกพงล็อกผับอะไรน่ะ
มันไหม
มันค่ะ <laughs> สุดยอด
ชีวิตพี่ตีเป็นไง
ผมไม่เคยมีอะไรกับใครที่แบบอะไรมากผมชอบใช้ชีวิตแบบ
อ่า
สันโดษ
ค่ะ
อ่าฮะ
ไหลไปเรื่อยสาย
สายเมา อ่า
มี
เมาสายเมา
สายเมา
มีอะไรจะฝากถึงน้องๆไหม
โอ้ไม่ฝากแล้วขนาดฝากไปครั้งนั้นแม่งยังตีไม่เลิกเลย
เออแสดงว่าคำฝากพี่ตีไม่ได้ผลเลยเอาใหม่เปลี่ยนแนวมั่งเราเรา
ไม่ผล
อ่า
อาจจะเปลี่ยนสไตล์การพูดใหม่เผื่อเขาจะฟังขึ้นมานิดนึง
เปลี่ยน อ่า
ไม่มันตีให้ตายไปเลย
อ่า
อ่า
เฮ้ยนี่คุณยุส่งเลยเนี่ยอ่าโอ้โห
จริง คนเดือดร้อนไม่พวกไม่ไม่ไม่ให้พวกผมไม่ให้พวกเราพ่อแม่เขาเดือดร้อนก็
อืม
อ่
เขาเดือดร้อนไม่ดี
อ่า
านี่นี่
อ่า
ถูกว่า
นี่ฟังนะฟังนะ
อ่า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 เอาอีกเอาอีกนะ
ผมบอกเลยว่านะผมเห็นเนี่ยออกในคลิปเดี๋ยวไปนู่นนี่นั่นกันนะผมถามว่าคนเดือดร้อนนะพ่อแม่คุณ
ค่ะ อืม อืม
ถ้า
อ่า
อืมอืม
คุณอยากจะตีกันคุณตีให้ตายไปเลย
อ่
อ่าอ่าอ่า
โอ้โหพวกผมไม่สนใจพวกผมมีงานมีการทำ
า อ่
อ่าอ่าอ่า
ใช่ป่ะเออผมไม่ได้มานั่ง
า เดือดร้อนก็ตัวคุณนะคะอ่าใช่ใช่
ดูแลพวกคุณเนี่ยไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครใช่ป่ะ
ครับ
คุณตีกันเลย
ครับ
เนี่ยผมเห็นล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปขว้างระบงระเบิดไปยงไปยิงอะไรเขาเนี่ยในคลิปที่ออกมา
ใช่ใส่หมวกกันน็อกด้วย
คุณตีกันเลยเอาเต็มที่
อ่า ครับ
พี่เชียร์
เดี๋ยวทัวร์ลงทำไงเนี่ย
เต็มที่เลย ลงไปเลย
อ่
ไอ้ผมไม่กลัวอยู่แล้ว
าอ่า
ผมพูดเรื่องจริงอ้าวทำไมอ่ะ
ค่ะ
ถ้าเราฟังจริงนะ
ใช่
จริงๆพี่ตีเตือนนะ
ใช่ค่ะ
ผมบอกเลยนะสมัยพวกผมเรียนหรือก่อนหน้าที่ผมเรียนอ่ะมันก็เป็นตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นไหนมาแล้วมันก็อย่างผมคุณบอกว่าเด็กนักเรียนสมัยก่อนยุคแปดศูนย์ยุคเก้าศูนย์
อืม ใช่
ตีกันสร้างแต่ความเดือดร้อนแล้วผมถามสมัยนี้แม่งไม่หนักกว่าเหรอ
อืมใช่ใช่ใช่
อืม
มันหนักกว่าพวกผมตั้งแต่ ยุค
อืม
เนี่ยกี่เท่า
ใช่ใช่
ผมถามเลยว่าเนี่ยผมยุพวกคุณตีกันเลย
อ่า
อืม
เต็มที่ไม่ต้องเกรงใจใครกฎหมายก็ไม่ต้องกลัวซัดกันเลยคนที่เดือดร้อนคือพ่อแม่คุณ
นี่นี่
อืม
ถูกว่า
ประโยคนี้ฟังให้ดีนะฟังให้ดีต้องบอกให้เลยนะ
คุณจำไปเลย คุณติดคุกพ่อแม่คุณก็ไปประกันถ้าคุณไม่ได้ออกมาคุณฆ่าคนตายก็เท่านั้นน่ะ
อ่า
ที่แคบกับที่กว้างๆคุณเลือกเอาคุณจะอยู่ที่ไหน
อ่
อืม
คุณเลือกเอาคุณเลือกเอาถ้าคุณอยากจะอยู่ที่แคบๆเชิญครับ
า อ่าฮะ
ผมสนับสนุนแต่ถ้าคุณอยากจะอยู่ในโลกกว้าง
อ่า
คุณก็ถอย
อ่าฮะ
แค่นั้นเอง คุณอย่าไปคิดว่าสมัยนี้ทำแล้วมันเท่มันไม่เท่หรอกครับ มีแต่ติดคุกกับตายสองอย่างคนที่เดือดร้อนคือพ่อแม่คุณนะผมจำไว้
อืมอืม
อ่า
เลย
โอ้โห
ประมาณนั้น
เป็นไง
ถูกใจค่ะ
คือผมว่าเป็นการสอนที่แม่ง
คอแห้งอ่ะ
เอาเลยค่ะเอาเลย
เป็นการสอนอีกแบบหนึ่งนะเอ่อที่แม่งมันอ่ะแม่ง hardcore
อืม ใช่ค่ะ
แต่จริงๆแล้ว
ไม่ผม
ฟังดีๆอ่า
ผมผมดูคลิปแบบผมก็ไม่เคยไปคอมเมนต์นู่นนี่ไม่เคยไปอะไรนะผมก็ดูผ่านๆผมก็ถือว่าโอเคมึงสนุกในเรื่องของมึงชีวิตมึงมึงอยากทำอะไรมึงทำไป
ครับครับครับ ก็เหมือนกับง่ายๆง่ายๆถ้ามึงไม่รักพ่อรักแม่กันเนี่ยตีกันไปเลย
ก็ช่วยไม่ได้ก็เอาเต็มที่ผมก็ยุเลยผมยุส่งเลยผมยุส่งเลยคุณอยากทำแล้วคุณทำเลยเพราะมันไม่ใช่ชีวิตผม
ทำเลยอ่าใช่ อืมอืม อืม
นี่เป็นอีกสไตล์นะ ของตำนานอินทรตี๋
มันชีวิตพวก
เฮนเบะสามสองอ่า
มันมันเป็นชีวิตพวกคุณมันไม่ใช่ชีวิตพวกผม
ครับผม อ่าฮะ
อืม
พวกผมเนี่ยเต็มที่เจอกันโจทย์ชกต่อยกันไม่เอาถึงขนาดตายถ้าคุณยอมผมหยุด
ครับ ครับ
จะไม่มีซ้ำสอง ถ้าไม่ใช่โจทย์โดยตรงจริงที่มึงเคยแบบนี่กูนะอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้า
อ่าอ่า
เต็มที่นะผมก็เต็มที่ก็เตะต่อยขอแค่ทีสองที
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็หยุด
ครับ
มึงยอมกูหยุดถ้ามึงไม่ยอมมึงมึงไม่ยอมก็อ่ะแต่ว่ากันคราวหน้าคุณจะเอาคืนกูก็มาเอาคืน
อืม
อืม
ผมก็พร้อมอยู่แล้วนะประมาณนั้นแค่นั้นเองแต่ถ้าปัจจุบันเนี้ย
ยอด
ขนาดเขาล้มไปคุณยังไปโหไปนี่เขามันไม่ใช่ไงเออถ้าอย่าง ไปตะลุมบอลกันต่างคนต่างอันนี้กันก็อีกเรื่องนึงแต่นี่ไม่ใช่แล้วไงคุณ
อืมอืมอืม อืม
มันคุณไม่เกรงกลัวกฎหมายแล้วสมัยนี้กฎหมายก็ช่วยอะไรไม่ได้
อืม
ก็ก็ไปถามพ่อแม่คุณแล้วกันว่าคุณเลือกเอาไงคุณเลือกจะอยู่ข้างนอกหรืออยู่ข้างใน
อืม
ถ้าคุณอยากอยู่ข้างใน ผมยกนิ้วให้เลยเต็มที่
อ่า
ซัดกันเลย
อ่า
ชัวร์
โอเค
โอเค
วันนี้ถือว่าโอเคก็
ค่ะ
วันนี้ถือว่าเต็มที่
เต็มที่ค่ะ
อีกสไตล์หนึ่ง
ใช่
ของอินทระที่มีการบอกเล่าโอเคยังไงก็ฝากคลิปนี้เอาไว้
ค่ะ ค่ะ
กับพี่ตี๋เฮนเบะสามสอง
พี่เตเฮนเบะอืม
ครับ
สุดท้ายนี้เราทั้งสามคนต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปถัดไป
ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมกด
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ครับผมสามคนต้องขอลาไปก่อนครับ
โอเค โอเคครับ
ค่ะ
ผมครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณพี่ตี๋มาก
สวัสดีพี่ติค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
โอ้โห